อันนะครับ เมนูวันนี้นะครับ ตำปูนานี่เนาะ บ่ฮู้จะกินหยังนะครับ วันนี้กับวันนั้นหยุดเนาะ ไปกาดไปหั่นใส่ปู ปูต้มแล้วนะครับ คิดเลย เดินโละ ในกาดนะครับ พอดูไอ้เนี่ย ไอ้มีผักแอมก็ไอ้เนี่ย ปูวันนี้ก็ปูแม่นักนะครับ ปูอันปูบ่ใครมีนะครับ โธ่พอดู มันปู โธ่ เนยกับอัน ข้าวสุกเนาะข้าวนึ่งนะครับ อย่างเหมาะเลยนี่ เอาพริกไปคั่วนะครับ คั่วหอม คั่วพริกมีแต่เอี้ยเครื่องมันเนาะ เราไปตำ นะครับ ตำพริกตำกระเทียม เอาปูโจนเข้าไปตำตำตำให้มันละเอียดนะครับ แล้วผมก็จะอัน เอาไปแต้วน้ำของกำหนึ่งเนาะ แกะนะครับ แกะมันปู โจ้ นี่แหละ ความนัวนะฮะความนัวมันก็มาจากอันอ่องปูเนี่ยเนาะ น้ำนี่ก็ใช้น้ำต้มนะครับวันนี้บ่ได้เกี่ยวห้า ใช้อันน้ำน้ำห้าปรุงสุกของเพิ่นน่ะเนาะ นี่ผักแอม มะเขือมะแข้งนะครับ กะหล่ำดอกนี่ ถั่วพูนะครับ นี่น้ำมันนั้น เคี่ยวนะครับให้น้ำมันเดือดพอ มันปูดู เธอ ผักชีโรยหน้าเนาะ